สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
สหวิทยาโหรานะ
สนับสนุนโดย
ท่านอาจารย์โอนะ มาครับ กดแชร์ออกไป นะ กดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์นะ นะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะครับ กดแชร์ออกไป นะ คนละ 9,999 แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่น คำถาม ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ นะและผมอาจารย์ท็อปนะครับมาดูแลรายการเหมือนเดิม นะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับ กดแชร์จนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ นะ ฟังกันนะครับนะฟังให้ชัดๆ
ว่า สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้วช่วยแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ ใครเข้ามาแล้วช่วยแชร์ด้วยนะคะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
กดแชร์ออกไป นะขอรับ ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอได้ที่ Facebook ครับโอสิริกรอภิรัตน์ โอสิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ครับ ID รายโอสิริ15 ID รายโอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16
ค่ะใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วช่วยเล่นคำถามด้วยนะคะ ใครแชร์ไปเป็นธรรมทานด้วยนะคะ แชร์ได้บุญนะคะ สวัสดีครับอาจารย์ทั้งสองเปิดไพ่ดูดวงค่ะ สวัสดีค่ะ9สวัสดีค่ะคุณ สุนิสาแชร์แล้วค่ะอาจารย์กดไลค์กดแชร์และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
เมตตามหานิยม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะใครไม่ครบขอข้ามนะคะ
ครับเมตตามหานิยมนะครับ มาแล้วเหรอมีคนถามเข้ามาแล้วไหนดูซิถามอะไรกันมั่งมา แชร์แล้ว
อาจารย์พักชำระหนี้ค่างวดรถจะได้เปล่าคะไม่มีคำว่าแชร์แต่มีคำว่าผู้แชร์
เอาเขาแชร์ข้างบนให้ก็ถือว่าจบแล้ว
อาจารย์พักชำระหนี้ค้างงวดรถจะได้เปล่าคะสา
เหมือนไม่ได้ครับมันบอกไม่ถูกนะไปต่อครับ
ทำไมต้องบอกว่าอาจารย์ขึ้นต้นด้วย
เอามาครับ
แชร์แล้วค่ะไอซ์อนาคตจะได้เป็นอะไรคะ ดูแค่ 3 วันเองนะคะ
คือ ไป คุยทางนู้น
เดี๋ยวก่อนนี้ก่อน
นะอ่ะ
แชร์แล้วค่ะบุ๋มบิ๋มครอบครัวแฟนปลื้มเราไหมคะ
ดีครับไพ่ดีออกมาดี นะ
เดี๋ยวสักครู่โทรกลับนะคะกำลังจัดรายการอยู่นะคะ ค่ะเดี๋ยวสักครู่โทรกลับค่ะ ฟิล์มการเรียนค่ะ
ดีครับมีเมตตามหานิยมครับ
เมื่อกี้บอกพ่อแม่แฟนปลื้มเราไหม
ดีไพ่ออกมาดี
ผ่านไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ทั้งสองอาจารย์แอนกุลพัฒน์นะคะแชร์แล้วครับออยจะมีโอกาสมากลับมาคบกับแฟนไหมครับ มีโอกาสไหม
มี
มันได้การติดต่อกัน
เริ่มใหม่
อาจจะได้ข่าวกันหรืออะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าถามว่ากลับมาคบ
มันมีโอกาสได้เริ่มใหม่นะไพ่เมื่อกี้ถ้าดูแล้ว มันก็เหมือนกับว่ามีโอกาสสูง นะเมตตามหานิยมต้องคุยกันก่อน
ต้องคุยกันก่อนค่ะ
มาครับ
น้องนุชตาบุญเรืองกำลังรับชมนะคะ
กดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์
หรืออาจารย์ท็อปจะบอกว่าคนที่ถามแชร์คนละ1แชร์ก็ยังดีนะคะ
นะแชร์ออกไปมั่งครับนะ
ใครเข้ามาแล้วแชร์เป็นธรรมทานด้วยนะคะแชร์แล้วได้บุญนะคะขอให้สวยขอให้รวยขอให้หล่อกันนะคะ
อ่ะหา5 นาทีแล้วผ่านไป5 นาทีแล้วนะครับ เหลืออีก5 นาทีเศษมา
แชร์แล้วค่ะนุชจะมีสิทธิ์ได้เงิน 5,000 กับเขาไหมคะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะคะ ไพ่ใบนี้ดู3 วันนะคะ
ใครๆก็ลง
3 วันนี้ยังไม่ได้
อ่ะไปครับนะ
แชร์แล้วค่ะใครคนที่คุยด้วยฮะ
นุช ไม่ได้แชร์เหรอ นุชไม่ได้แชร์โอ้ต้องดูหน่อยนะว่าแชร์
อ๋อ
เอาเฉพาะคนที่แชร์
คุณนงนุชแชร์ให้เราด้วยนะคะอ่านให้เราแชร์ให้ด้วยนะแชร์แล้วค่ะไพรคนที่คุยด้วยตอนนี้เขายังอยากจะคุยกับเราต่อไหมคะ
มันเหมือนเราไปตั้งแง่เขามากอ่ะเขาเลยไม่อยากคุยด้วยแล้วนะเนี่ย
พยายามลดทิฏฐิมานะหรือว่าความแข็งกร้าวลดลงหน่อย
อย่าไปตั้งแง่เขามากนะ เข้าใจครับนะ
เหมือนเจ้าระเบียบเกินไปหรืออาจจะแบบบังคับเกินไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือไปตื้อเขามากเกินไปเขาอาจจะอยากจะให้เราอ่อนๆลงบ้างนะคะ แตงโมไม่มีแชร์ค่ะ ถามว่าอายุเท่าไหร่เราดู3วันเองนะคะ ดูภายในระยะเวลา3วันนี้
แล้วเราไม่ได้ดูเกี่ยวกับเนื้อคู่ด้วยตั้งแต่แรกเลยนะ
เรื่องเนื้อคู่เราไม่ดูอยู่แล้วเพราะว่าเอาไว้ดูกันส่วนตัวดีกว่าเพราะว่าจะบอกได้ละเอียดกว่านะคะ
เอาอาจารย์แอน
แชร์แล้วค่ะแอนค่ะ3วันนี้จะได้ตังจากที่เขานัดมาจ่ายให้สามีไหมคะ
มีโอกาสได้นะ
ได้
ไปต่อครับ
แชร์แล้วค่ะรุ่งเร็วๆนี้สามีจะปลดบล็อกแล้วติดต่อมาไหม
ยังนิ่งอยู่ครับยังไม่ติดต่อ
เขานิ่งๆเฉยๆนะคะ แชร์แล้วไม่มีคำว่าผู้แชร์ขึ้นนะคุณนงนุชตาบุญเรือง แชร์ที่ไหนก็ไม่รู้แชร์สาธารณะด้วยนะคะแชร์แล้วเพิ่งจะได้เงิน 5,000 ไหมคะ คุณเพิ่งไม่มีแชร์ค่ะ
ไม่มีผู้แชร์ใครไม่มีผู้แชร์ไม่ตอบนะ
ไม่มีผู้แชร์ ขอให้มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อของคุณด้วยก็คือว่าคุณแชร์ก่อนนะคะแชร์สาธารณะนะคะอาจารย์แอนขอบคุณค่ะนะคะ แต่เขาบอกเขาแชร์แล้วจริงๆเนี่ย
อ่ะไปครับนะผมจะตอบเฉพาะคนที่มีผู้แชร์ในปักหมุดอ่ะแบบปักหมุดอ่ะ นะขอแค่นั้นนะครับนะเอาง่ายๆเลยเห็นกันชัดๆเลยปักหมุดเนี่ยทุกคนต้องเห็นแน่อยู่ข้างล่างสุด นะ ยาย่าไม่มีผู้แชร์
<sighs>
ข้ามครับ <coughs> ไม่มีผู้แชร์กัน แต่ละคนแต่ละคนเข้ามา อ่ะกดแชร์ก่อนครับแชร์เอาแชร์จริงๆครับไม่ได้แชร์แม้หรือแชร์เล่นๆ ไม่ใช่ว่าแหมจะแชร์แหมจะแชร์นี่แปลว่ายังไม่ได้แชร์ออกแต่ก็คิดว่าแหม จะขอแชร์หน่อยนะอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยแหมจะแชร์เอามาแล้วแชร์จริง
เฟิร์สความรักหนูกับสามีช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ไพ่บอกกำลังอยู่ในช่วงเรียกว่าลุ่มหลง
หลงไหล ลุ่มหลงนะคะ
ในราแคะรุนแรงโหดเหี้ยมทารุณ
อาจารย์ท็อปหมายถึง
ราแคะฮะ
เอาดีๆ
ผมพูดไปตรงๆนะราแคะ
อาจารย์ท็อปหมายถึงราคะนะ
แชร์แล้วรุ่ง
แชร์แล้วรุ่งเร็วนี้สามีเขาจะปลดบล็อกแล้วติดต่อมาไหม
ไม่ พูดตรงๆนะ นะ ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอได้ที่ Facebook ครับ โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID Line โอสิริ15แล้วไออ่ะแค่นั้นละอ่ะแล้วผมตามนี้ครับ จบแล้วครับมา ดูเลย
คุณเพิ่งจะได้เงิน 5,000 ไหมคะ
พึ่งไหน
ถามแล้วเมื่อกี้ไม่มีคำว่าผู้แชร์ตอนนี้มีคำว่าผู้แชร์ขึ้นแล้ว
เนี่ยครับ มีโอกาส
ได้ แล้วคนนี้อ่ะบิ๋มโรงเรียนที่เราจะสอบเข้าม.1 เขารับ151คน แล้วเราจะเป็นหนึ่งใน151คนไหมคะโดยที่ไม่ต้องฝากแชร์แล้วค่ะ
เป็นไปไม่ได้ครับ ไม่แน่นอนจริงๆครับไพ่มันขึ้นอย่างนี้
ไพ่ดู3วันนะคะ
ยังไม่แน่นอน
มันอยู่ในช่วง3วันนี้หรือเปล่าล่ะ คุณนัทวันที่2พฤษภาคม63จะไปสัมภาษณ์งานที่คลินิกพอจะได้ไหมคะ2พฤษภานะ
ไพ่ผมบอกได้แค่ว่าไพ่3วันนี้ดีครับ คุณไปลงนะหน้าทองหน่อย เสริมดวงเสริมราศี
อ้าว
นะ
นามีสิทธิ์ได้เงินเยียวยาไหมคะ
เป็นเนื้อขัน คุณต้องพยายามมากให้มากไว้อะคือคุณต้องเพิ่มความน่าสงสาร ตอนนี้กำลังติดโรคกันทั้งบ้านนะ หาเงินไม่ได้แล้วก็ว่าไว้ อันนี้ก็พิมพ์ซ้ำเข้ามาเมื่อคืนหนูฝันเห็นอาจารย์โอ
คุณแก้มลักษณะเนื้อเนื้ออะไรวะ
เนื้อเนื้อไม่ต้อง
อะไรวะอยู่ๆลักษณะเนื้อเนื้อคืออะไร
ข้ามไปเลยแล้วลักษณะเนื้อเนื้อไปครับ
เฟิร์สสุกัญญาเมื่อคืนหนูฝันเห็นอาจารย์โอ
อาจารย์โอ
อาจารย์โอไม่ใช่อาจารย์โอนะจูงมือเด็กน้อยเข้ามาแล้วบอกหนูว่าฝากเด็กไว้แป๊บหนึ่งหมายความว่าไงคะหนูจะท้องเหรอคะ55เรื่องท้องไม่ดูนะคะ
ข้ามไปเลยครับนะ
แล้วอาจารย์โอไม่ใช่อาจารย์โอด้วย
ไปครับ
นะคะเพจเนี้ยเพจสหวิทยาโหราเนี่ยค่ะจะมีอาจารย์โออีกคนนึงนะคะอาจารย์โอจริงๆเขาชื่ออาจารย์โอจริงๆแต่อาจารย์เนี่ยชื่ออาจารย์โอนะคะ
ไปครับ
แก้มลักษณะเนื้อคู่
อ๋อไม่ดูครับไพ่10ใบครับไปครับ
หวานหนูกับพี่วายมีโอกาสจะได้กันไหมคะ
มีโอกาสสูงครับเมตตามหานิยม
ได้ค่ะจะได้กันแน่นอน หลงก็หลงมากนะคะหลงไหลกามราคะ
ถาม
เจจะได้ดีกับแฟนไหมคะ
ยังไม่ดีครับ ไปเรื่อยๆครับไพ่ยังไม่บอกไม่กลับมา
จิรนันท์ขอบคุณค่ะเจถามไปแล้วแป้งร่ำจะได้แต่งงานกับแฟนไหมคะ
ถามซ้ำ ยังครับ พูดตรงๆ
แชร์แล้วค่ะในเดือนนี้หนูหมู ยาก
ไม่มีครับคือเราไม่ดูครับ
ลูกสาว
เราไม่ดู
ลูกสาวได้ไหม
เอาละคงหมดเวลาลงแล้วละครับนะป่านนี้แล้วนะ ผมก็ไม่ได้เข้าไปดูซะนานแล้ว ไปแล้วครับ สวัสดีครับ